การจัดการสิ่งแวดล้อมส่วนหน้าในสภาพของความหลากหลาย โดยปกตินั้นการจัดการสิ่งแวดล้อมหมายถึงว่าเวลาเราอยู่ front เราทำงานเนี่ยเหตุการณ์ปกติ แต่ต้องยอมรับความจริง เมื่อปลายปี สองห้าหกสอง ต่อปี สองห้าหกสาม เจ้าโควิด สิบเก้า มันมาหาเรา เมื่อมันมาหาเราแขกที่เราเคยรับแบบพลั่งพลูมากมายมหาศาลเริ่มหดหายไป ทีนี้แล้ว หกสาม นะครับจนถ้าหกสี่ แนวโน้มดีขึ้นคุณพระช่วย สงกรานต์ปีนี้มันมาหาเราอีกแล้ว เราจะทำยังไงในการจัดการถึงในการจัดการความหลากหลายที่เกิดขึ้นตอนนี้ ปฏิเสธไม่ได้ครับ โควิดมาลูกค้าหายทั้งไทยและเทศ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการที่เราจะต้องมาตั้งต้นเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่เป็นโอกาสอันดีที่เราจะมา upskill ตัวเราเองทั้งหมด ในการที่ข้อที่หนึ่งโรงแรมองค์กรของเราต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ต้องยอมรับว่าในอนาคตข้างหน้านั้น สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือการท่องเที่ยวจะต้องเปลี่ยนไป เมื่อการท่องเที่ยวเปลี่ยนไป รูปแบบการท่องเที่ยวเปลี่ยนไป นักท่องเที่ยวเปลี่ยนไปสำคัญเหนือสิ่งใดจำนะครับ นักท่องเที่ยวต้องการมาตรฐานแห่งความปลอดภัย เอช เอส เอ ชา เป็นความสำคัญ มาที่นี่ต้องมีการเว้นระยะห่าง ต้องมีแอลกอฮอล์ต้องมีเจล ให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เราต้องเข้าใจว่าตอนนี้เราเป็นโรงแรมประเภทไหน และเราจะต้องทำอย่างไร ในการวางแผนไปสู่เป้าหมายความสำเร็จในการที่จะดึงเงินมาสู่องค์กรของเราต่อไป ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงครับ วันข้างหน้าธุรกิจท่องเที่ยวเปลี่ยนแปลงไป โรงแรมที่เรามีอยู่ เราพร้อมจะเปลี่ยนไหม พร้อมที่จะปรับไหม คำว่าเปลี่ยนที่ปรับเราเป็นโรงแรมขณะนี้อยู่เนี่ย เราจะเปลี่ยนโรงแรมเราให้เป็น โรงแรมเพื่อสุขภาพได้ไหม เป็นโรงแรมซึ่งมาพักเราได้อะไรมากกว่าโรงแรมได้ไหม เดี๋ยวพบกันใน บทต่อไปนะครับ แต่ในจุดต่อไปนั้นผมขอไปกำลังใจทุกคนครับ เราต้องมีความอดทนและขยันนะครับคำว่าอดทนและขยันนี่นะครับ เราต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญของความอดทนและขยัน อดทนขยันจัดลำดับไงครับ ตอนนี้ไม่มีแขกถูกต้องครับ เป็นช่วงเวลาที่เราต้อง renovate พัฒนาห้องพักของเรา renovate พัฒนาบุคลากรของเรา เราต้องไขว่คว้าศึกษาขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติม หาอ่านในหลายๆมิติว่านักเที่ยวต่อไปเทรนด์การเที่ยวต่อไปจะเป็นยังไง และเราจะเดินไปเส้นทางไหนสำคัญเหนือสิ่งใดนั่นคือการเรียนรู้พัฒนาและต่อยอดคำว่าเรียนรู้พัฒนาต่อยอดนี้ท่านอ่านมาแล้วเก็บไว้ไม่ได้ครับ ต้องมีการพูดคุยกันในทีม ทีมของท่านทีม front ทีม Front ทีม backstage ทีมด้านหลังและไปคุยกับผู้บริหารว่าเราจะเดินไปทิศทางนี้มีการประชุมกันอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องจำเป็นมากนะครับเพราะธุรกิจเปลี่ยนโควิดมาทุกอย่างต้องเปลี่ยนพรุ่งนี้ทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนและเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดครับท่านต้องรู้จักคำว่าท่องเที่ยวทาง network คำว่าท่องเที่ยว network คืออะไรครับท่านต้องเอาตัวท่านองค์กรของท่านลงไปสู่เว็บไซต์ลงไปสู่ network ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็นวีชง WeChat อะไรก็ตามแต่เถอะท่านต้องทำให้โลกเขารู้ได้ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะมีฉันอยู่ตรงนี้มาหาฉันแล้วจะเกิดความประทับใจนี่คือความหลากหลายเพราะฉะนั้นหน้า front นี่ครับเราเจอภาวะวิกฤตเราจะเจออะไรมากมายแต่แต่ละวันถ้านึกดีๆดีครับลูกค้ามาสิบคนสิบแบบเราต้องทำงานกับลูกค้าด้วยเราต้องทำงานกับเจ้านายด้วยทำงานกับเพื่อนด้วยและขณะเดียวกันทำงานลูกน้องด้วย สิ่งที่เราต้องทำจำเป็นมากคือวางแผนสู่เป้าหมายวันนี้ครับถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องวางแผนนะครับระยะสั้นระยะกลางระยะปลายว่าองค์กรของเราจะเดินทางไปทิศทางไหนโดยอยู่บนพื้นฐานของความอดทนและขยันต่อไปครับ